สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ5บาท ปี 2515 มีด้วยกันถึง5บล็อก และมี ถึง4บล็อก ที่มีความโคตรแพง หลายท่านไม่รู้นะครับว่าเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาท9เหลี่ยมเนี่ยนะครับผม มีด้วยกันหลายบล็อกนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเป็นบล็อกที่ปกตินะครับที่มีการผลิตเยอะนะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับอันนี้นะครับเหรียญเก่านะครับเหรียญที่ผ่านใช้แล้วยังไม่นิยมนะครับจะนิยมแต่เหรียญที่มีสภาพใหม่หรือว่า UNC นะครับราคาก็ไม่แพงครับอยู่ที่ประมาณนะครับหลักร้อยต้นๆนะครับผม ส่วนนะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับ5บาท9เหลี่ยม ซึ่งนะครับเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับของปีพ.ศ. 2515 นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นทรงพระเศียรเล็กนะครับเป็นแบบพิมพ์พระเศียรเล็กนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น ครุฑเล็กนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาแพงนะครับผมระดับนะครับหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็หายากนะครับผม ส่วนอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกที่ไม่ค่อยจะเจอกันเท่าไหร่นะครับ ใน นักหาเหรียญนะครับเป็นบล็อกที่หายากนะครับ เป็นปี 2515 อีกเหมือนกันนะครับเป็น9เหลี่ยมนะครับ ข้างหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับรัชกาลที่9นะครับส่วนข้างหลังนะครับจะเป็นตรานะครับไม่ใช่ตาครุฑนะครับ จะเป็นตาตรงกลางนะครับจะเป็นคล้ายๆกงจักรนะครับแล้วข้างบนนะครับจะเป็นเจดีย์คล้ายมงกุฎครอบนะครับเป็นมงกุฎคล้ายเจดีย์ครอบนะครับจะไม่ใช่ตาครุฑนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกๆนะครับที่ผลิตมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะหายากมากๆนะครับนักสะสมต้องการนะครับอันนี้หลายแสนเลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับผลิตไล่มาจากรุ่นเมื่อกี้นะครับผมก็คือ5บาท9เหลี่ยมเหมือนกันนะครับข้างหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับแต่พระเศียรเล็กเนี่ยจะไปคล้ายกับ พระเศียรนะครับที่เป็นครุฑเล็กนะครับผมซึ่งเหรียญนี้นะครับข้างหลังนะครับจะไม่ใช่ตาครุฑนะครับจะเป็นตรานะครับ คล้ายเหรียญรุ่นแรกเมื่อกี้นะครับผม การพบเจอก็น้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับนักสะสมต้องการนะครับราคานะครับก็ ไม่หนีกันครับ หลักแสนถึงหลายแสนเลยครับผม และอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้รุ่นนะครับมีการพบเจอแค่ครั้งเดียวเองนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับที่ทางนักสะสมนะครับเขาวิเคราะห์กันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับก็คือเป็นเหรียญปี 2515 นี่นะฮะแต่ไม่ใช่เก้าเหลี่ยมนะครับ จะเป็นแบบกลมนะครับ ด้านหน้าเป็นพระเศียรนะครับจะไปคล้ายกับ เหรียญ1บาทปี 2517 นะครับ ที่เป็นตราครุฑนะครับหลังเป็นครุฑนะครับ ด้านหน้านะครับแต่จะแตกต่างกันที่ตัวหนังสือครับ ปี 2515 ที่เป็นเหรียญ5บาทเนี่ยนะครับตัวหนังสือจะโค้งครับถ้าเป็นเหรียญ1บาท ตัวหนังสือจะเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับผมจะเป็นครุฑนะครับตาครุฑนะครับเหมือนกับเหรียญครุฑใหญ่นะครับเป็นครุฑใหญ่นะครับเหมือนกับเหรียญรุ่นที่ผลิตเยอะนะครับบล็อกที่ผลิตเยอะนะครับผม ตรงนี้นะครับผมสันนิษฐานว่านะครับ ถึงจะเจอแค่ครั้งเดียวเหรียญเดียวนะครับผมแต่ว่านะครับเหรียญตัวอย่างยังไงก็ต้องมีอย่างน้อยก็หลายเหรียญนะครับอาจจะมีคนสะสมไว้แต่ไม่เปิดเผยนะครับหรือว่านะครับอาจจะ สูญหายไปกับกาลเวลานะครับอันนี้นะครับก็นักสะสมต้องการนะครับผมราคานะครับก็หลายแสนเลยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผม เหรียญนะครับปี 2515 เนี่ยนะครับผม จัดนะครับมีถึง5บล็อกด้วยกันนะครับรวมเหรียญตัวอย่างหมดแล้วนะครับ แต่จะมีราคาแพงนะครับถึง4บล็อกนะครับแต่ก็หายากนะครับยิ่งแพงมันก็ยิ่งหายากนะครับผมแต่ถ้าเจอก็คุ้มนะครับผมเพราะว่าสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับ การสะสมเหรียญนะครับข้อมูลที่เปิดเผยมานะครับผมเป็นข้อมูลจริงนะครับผม ถึงแม้ว่านะครับการหาเจอนะครับอาจจะเกือบศูนย์นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอนาคตนะครับเราไม่รู้นะครับ ก็การศึกษานะครับข้อมูลไว้ในหัวเราเนี่ยหนึ่งนะครับเราสามารถไปบอกรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ว่ามีเหรียญแบบเนี้ยนะครับใช้อยู่นะครับผมหรืออาจจะเจอจริงก็ได้นะครับไม่แน่นะครับอนาคตนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ขอจบนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ5บาทปี 2515 รัชกาลที่ 9 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับสวัสดีครับผม